อย่าเข้ามาใกล้รถแน่อุ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ยังยังยัง
อ่า ถ่ายผู้คนละชีตาเลย
เอา แล้วแล้ว
ทางรถทางใดรถทีเพิ่นมามอบ
มามาค่อยๆมานี่ อ่าแนวมากิมหนึ่งเอาคุณเห็นรถเจ้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมือกล้อง
แล้วละ
แล้วบอกกินเลย
มาอย่าชุกรถถีบไหมมา มาคุยดองกับปุ้ยมา
เอาเอาพ่อจีเอารถถีบบ่หรือพ่อจะเอา
เอาเสียวกับปุ้ย
ถีบเลยกิม
กิม
สุกสุกเอาไป
ถีบเลย
ถีบเป็นอยู่บ่กิม จำเอาซะ
สุกสุกสุกมา
สุกเอา
สุกอาลุง
โอ้ยเสียงสนั่นอยู่เนาะมามื้อนี้เนาะ เออ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนเด้อ พอช่อง YouTube บ่ลาพาเพิ่นคือเก่า ขอติดไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงมันดัง เสียงดังนั่นนี่ขอใส่ไมค์ก่อนเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เข้ามา หาทาง เพื่อนพอลูกหาคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ เข้ามาหา พอลูกหาคือเก่าเหมือนเนาะ เอ่อเข้ามามื้อนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลง เนาะมีการเปลี่ยนแปลงจากเล็กจากน้อยพี่น้องเลย เนาะ เพราะว่า ทางบ่าวแซนบอกเพิ่น มา จอน้ำให้ว่าซั่นเนาะ เออก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางเฮาเองก็มี แบบของที่เฮาสิมาให้เพิ่นคือกัน เนาะ มามื้อหน้ารถค่าพี่น้องเอ้ยแถวนี้เนาะบ่ได้เว้า มามื้อนี้ก็เป็นห้อยอีกเลย ไผได้จะไปค่าอยู่หั่นเนาะจนได้ขุดเอา รถเฮาค่ามามื้อน่ะเนาะ เอออันน่ะอันน่ะห้อยรถไถที่หรือห้อยรถหยัง เอออันนี้ก็จะได้ขุดเอา น่าสิเป็นรถ อ่าจอน้ำเนาะ
ตาเข้ามาเอาบัว
พอค่าขายเอ็มร้อยสบเดียวนี่
ตัวน้องหนุ่มเฮา
เออ
น้องกันมั้ง
ใส่ ฮะ เอาว่าก็ว่าขวาเนาะมันบ่ได้ยินเด้
สบายดีสบายดีป้าสบายดีป้าลุงเนี่ย สบายดีบ่าวลาวเพิ่น
โดยโดย
เพิ่นเพิ่น
โดย
มาแล้วกับเอื้อยไล่เพิ่น สบายดี
อันนี้ไม้ให้แน่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสินิบเดี๋ยวมันสิสอดกัน โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้
จอน้ำ
จอหน้า
โดย โดยเจาะ
ของมีน้ำใส่
สองบอลใช่
อันนี้มันเป็นหยังอยู่นี่เป็นหยัง
เจ้าก็ได้
ทางใหม่
อ๋อตามหากไม้
ตามทางใหม่
เจ้าใหม่
ง่ายไปพูด
โอ้ สิได้น้ำใช้แหละเนาะ
โดย
สิบ่ได้อาบน้ำนองน้ำโคลนแหละ
โดยบริหาร
เออพี่พี่พี่เฮ้ยนั่งพี่นั่งนั่งพี่มันจังเออบ่เสียงดังเออพี่พี่มาพี่ก็ได้เสีย
โดยอันย่าย่าย่า
<coughs>
นั่งดีๆอันย่า
อื
ย่าก็นอนความ
ม ไผอะน่ะลูกอีกคนหนึ่งบ่
ลา
สบายดีครับ
ลาน
โอ้หลาน
สสบายดีอาลุงเด้อ
สบายดีไหม
สบายดูดีแล้วลุงป้ามานั่งเรียบๆมา
สิได้เจาะใส่น้ำแหละ
กันระเบียบมา
ฮู้ราคาเพิ่นอยู่บ่เท่าใด
โดยฮู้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 ราคา
เพิ่นว่าเท่าใด
ราคาเจ็ดพันบ่าวลาวพาเพิ่น
เจ็ด
เพิ่นบอกเจ็ด
โอ้เจ็ดพันนี่
เจ็ดพันบาท
ราคาเจ็ดพันนี่คือเป็น
บ่ได้ใส่ได้
เป็นกอกมือเนาะกกโยกมือเนาะ
โดย โดย
ใช่ใด
บ่ได้ใส่ได้
เอาบ่มีไฟมัน
ใช่ใด
บ่มีไฟ
จะได้เลย
บ่ได้ใช่ใดครับ
บ่ได้ใส่ใดแล้วเฮ้ยราคาเจ็ดพันสิไปใส่ใดมันก็โห
จะได้มาต้องหมื่นไป
แม่นต้องระดับหลักหมื่นหมื่นปลายผู้ใดใส่ใดน่ะ
โดย
เขาเอิ้นเราได้หมื่นสองกันใส่ใดน่ะ
โดยแม่นแหละ
บ่ต่ำกว่าหมื่นสองได
อ่ะสบายดีอ่ะตะโกนหน้ามา
อืมคิดว่ามื้อนี้น่าสิแล้วเนาะ
โดยสี่บ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสามและสามสองเดี๋ยวนี้ก็บ่
เบิ่งดินมันคือสิบ่ได้มีหมังหินเนาะ
กินหลาย
มีหินอยู่บ่
โดยหลายขนาด
เออเอาลูกอีกผู้หนึ่งรับบ่อะน่ะ
คิดว่าบ่มี
รับนอนความ
เออลูกหลารับลูกผู้ที่ลูกหลารับเจาะน้ำ
เดี๋ยวเอาเอาตะกัวนั่งพินจิจ้าโดนั่งพิน
รถมาแต่ทางใดนี่มาเจาะน้ำ
รถมาจากคำปะเนคนติดต่อมาเอง
โอ้โอ้แสดงว่าอยู่คำปะแหนก็มีรถเจาะน้ำเนาะ
โดย
ก็บ่ได้ได้ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ่าวลาวได้ซะอยากเจาะให้
เพื่ออยากเจาะให้
ต้องลอยวะ
เอ่อ นางลอยแบบนี้หั้นนะก็บ่แน่เดะพอสิได้ติดต่อนะถ้าเกิดว่าเขาบ่ได้ไปอยู่พุ่นเป็นหลักเป็นแหล่ง
โดย โดย
มันก็ดีเรามีน้ำใช้เนาะ
โดย
บ่าวสวนเนาะ
โดยโดย
เออ
เอาขอบอกขอบใจเพิ่นและขอบอกขอบใจบ่าวลาวกับเอื้อยไล่กับอ้ายจอยเพิ่นที่มาให้รางวัลวานนี่เฮาก็ดีอกดีใจ
เออ ให้รางวัลแล้วไปเฮ็ดหยังแล้วรางวัลน่ะ
หลายๆเก็บไว้
ยังยังคือเก่าห
โอ้เก็บไว้
<laughs> ยังคือเก่าเอ้ยยังคือเก่า
รอวะ ยังไม่ได้ใส่เนาะ
โอ้ข้อยลืมมื้อนี้
โดยยังคือเก่า
ข้อยลืมซื้อกระเป๋ามาให้เจ้าลืมว่ามาฮอดหลักสามว่าสิแวะซื้อเลยลืมเลย
อยากได้อยู่ว่ากระเป๋า
เพราะ
กระเป๋าใส่เงิน
กระเป๋าพายแหน่เปียกพายแหน่ก็ได้
เป่ากระเป๋าพายบ่ได้มี
นี่เด้กระเป๋าแบบนี้
มีแต่กระเป๋า โดยมีอยู่
หรือว่าเราบ่พายดีกว่าเนาะ
เออคนนี้
โดยมีอยู่
มี
เออบ่พายดีกว่าจักหน่อย
เดี๋ยวนะเขาจะมามีเงิน
ผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าปาดโธ่
<laughs> เงิน
บ่าวสวนบ่ธรรมดาแท้ปัดสิว่า
เงินเงินเพิ่น
มีกระเป๋าพายแล้วปัดสิว่าอีก
<laughs>
<laughs> เออ แล้วยังกินข้าวกินน้ำมื้อนี้
กินปิ้งไก่ปลาทู
ปิ้งไก่กับ้แกงปลาทู
โอ
โดย
ไผเป็นคนไปแก่น้ำให้เขาน่ะ
เฮาไปแกะเอง
แก่อยู่ไสอยู่หนองนี้
โดยเที่ยวที่เก่าแล้วนี่เที่ยวที่เก่าแล้วนี่ฮะ
อืม
เก้าเที่ยวแล้ว
เก้าเที่ยว
คือกระพุ้ยน้อยแท้กระพุ้ยเนี่ย
คือใส่น้ำลายเลย
ก็คุยก็น้อยกันก็บ่ได้น้อยแล้วจนใหญ่ <laughs> จนลอยแขนเที่ยวเที่ยวก็อย่ามัน
เออใหญ่กว่า เก้าเที่ยวอะไรไปตักน้ำ เออ
เก้าเที่ยวก็สิสิบเที่ยวนั่นแหละ
มันใส่น้
นั่งดีๆ
ได้ได้จักเม็ดเลยนี่
ำลายเนาะ
ได้เอ่ย
ได้จักเม็ดเลย
ซาวปลายแมตรจักปลายมันจักหลายปานใดซาวปลายได้ยินแต่เพิ่นบอกซาวปลายแมตร
นี่นางไง
นางพินจะดื้อดามา
นางพิน นี่น้ำแล้วมันก็สบายพี่น้องเอ้ย
โดยมีน้ำมันสบาย
ต่อไปก็เด็กน้อยก็ หัวก็สิบ่ได้หมุนหน้าก็สิบ่ได้หมุน
สิได้
ผมก็สิบ่ได้ อ่า
หน้าตาก็จะได้สดใสขึ้นมา
สิบ่ได้เหม็นน้ำขี้ตม
แม่นแม่นแม่น
ยามแล้งแล้วสิอาบน้ำเปื้อนนั่นนี่บ่เปื้อนปานใดบัดนี้เอ้ยเอ้ย
แถวนี้มีอยู่บ่น้ำบาดาลมีอยู่บ่
มีก็ของเพิ่นก็ใช้แนวนั้นแหละ
บ่แล ในเฮือนนี่เพิ่นใช้อยู่บ่
โดย
ก็มีคือกันเนาะ
โดย
เออแต่ก็ของเพิ่นเนาะ
แต่ของเพิ่น
อ่าบ้านเฮาก็มีของเฮาเนาะ
โดยเฮาก็สิเบิ่งแยงไว้ดีๆ
มีของเฮาแล้วก็สิ สะดวกสบายขึ้น
โดย
สิได้ไว้ดีๆเนาะดูแลมัน
โดยดูแลไว้
ว่ามันอยากให้
ใช้หลายๆปี
สั่งเรียนกันแล้วซอย เอาลงกับข้าว
แนวใดเอาเพิ่น มอบของให้เลยบ่ เนาะ ไปบาดนี้
วันนี้ก็มีของขวัญมาให้อีกแล้ว
มีของขวัญมาให้
โดย สิเฮ็ดแนวใดข้อยละอาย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 ใหญ่กับเอื้อยกับเอื้อยใหญ่
อ้าว อยากอายยังเลย
อายอย่างไรจ้ะ
เป็นไง
<laughs> มาให้ดูนี่ข้อยก็
เอา
มาให้ทุกมื้อแล้วก็อาย
ยังละอาย
ก็ดีใจแล้วว่า
บ่เดียวดีใจ
ให้ดีใจ
โดยโดยละอายก็ละอายดีใจหั้นแหละอายอายอายใหญ่คือว่าบ่าวลาวพาเพิ่นท่านผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละกับเอื้อยไล่เพิ่นนี่แหละเฮาก็
แต่ว่า
อยากอาย
ดีใจหลายๆ
ดีใจก็ดีใจอยากอายก็อยากอายบาด
อยากได้
แนวใด
<laughs> กับอาจอยละอายกับอา
ก็อยากได้บัดนี้
เอ
เพนก็
บ่มีไหลเอาเจ้า
า
โดยโดย
น้อยข่อยบ่มีมาให้เด้
<laughs> โดย
บ่มันก็
ไปบ่มีแต่ว่าจะเอามาใช้เนาะ
แม่น
ละอายก็ละอายดี
จนนั้นพอมาบ่มี
อ่ะ
ละอายก็ละอายดีใจหั้นแหละ
ของมาต้อนอีกเนาะ ไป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 
ไป
มาบ่มีของมาต้อนบัดสิ
ย่างไปเบิ่งของคนเลย
ไปเบิ่งว่าเป็นหยังเนาะ
บ่อยากเว้านำอีกแหละ
ไป
สิดีใจอยู่บ่เห็น
อืม
ตีมาเยอะเจิงมา
ของ
ไปไปย่างย่างย่าง
ไปเยอะ
ไปเบิ่งของคนเลย
บ่เอาแต่ไอ้บักกิมมาแหละไปนำบักหำกิมน่ะวู้บักกิมนี่
ไปเยอะ
เออ
ใส่เกิบกระเตอหน่อยอ่ะ
บอกบักจิ้มบ่
พอกิมมัน
จิ้ม บอกบักจิ้มแล้วจะว่าเจ้าสิเออผมจิ้ม
โดยเขาก็กินแล้ว
เออผมจิ้ม
เครื่องมาเถอะ
ว่าโตรถเขาก็อยากฆ่าคือกันเนาะอย่างนี้เนาะแต่ว่าเขาเที่ยว
เราไปปอนเก่าชื่อนั่นนี่เนาะ
เออก็เที่ยวออกเที่ยวเข้าวันเก่า
รถมาฆ่าได้ในไล่เถื่อได้เปล่า
ค่าอะไรบ่
ฆ่านะฮะเทื่อนึง
อ่า
นี่นี่ก็เทื่อนึง
อันยังเข้ามาอยู่เนาะ
รถเจาะน้ำก็ฆ่าอึกทึก
โอ
คุณยังเข้ามาอยู่เนาะไม่ได้กะ
้ รถบาวแสนกับค่าคือกันบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ฆ่ารถเล่า
เออ
เราไปปอนเก่านี่เราห้อง
รถในบุญฆ่า
เอ้ารถสาวบุญผ้าค่าบ่
ฆ่านะฮะ
เอ้า
อยู่กันหลายคน
โอ้ยังค่าอีกเนาะอีห่า
ฆ่า
มาอยู่เพิ่น
ขนาดรีโวนะเขียนได้ว่ารีโวสิแฮง
เอาตอนนี้พามันมาเอาของก่อน
บ่ได้อันนั้นบ่
อืม
พี่น้องเนาะ โอ้ไปมาฮอดไปก็เป็นพันเป็นมืด โคตรโพไก่บ้านสวนโอ้
แม่นแม่น คอเหือคอแห้งแล้วเมาของ
ต้องใช้เวลาเนาะ
เวลา
เอ้ของขวัญ
เราพันเพิ่นมาฮอดแล้ว
พอบ่เลี้ยงก็
แล้วพอกิน พอกิน
พอปกิมแม่นแล้ว
ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนี่
เออ
สิเอาตัวใด ระหว่างโหลดกับกับพุ้ยนี่เบิ้งสิเปิดให้นี่
ระหว่างรถกับกับ
เลือกเอาตัวไหน
เออให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
เจ้าสิเลือกตัวใด
เราจะเลือก
ตัวนี้
สิเอาตัวใด
ตัวไหน
ตัวนี้ก็สิเอาให้ลูกตัวนี้ก็สิเอาไว้ใส่
อ่าน
เอาเลย
เอาเบิดทองบาทนี่
เอาบทซองบ่มานี่
เอ
เอาไปสอง
อ อยากได้เบิดสอง
อืม จะได้บทซอง
แล้วไปซ้อมขึ้นแล้วทำ
เอาแต่รถทิพย์ก็ได้
เอออยากได้เบิดสองก็เอา
อาจจะได้บทซองแล้วเอาขึ้นมาแก้เอาซะ
ไปแก้แก้แก้เสือก
ขึ้นแก้เอาซะ
มาหาแก่ก่อนนะเนี่ย
เออ
เอามา
อาญาเนาะพี่น้องคนนั้นที่เพิ่นแพงนี่เพิ่นเอิ้นอาญา
บ่แม่นผูกทางนี้
อันยาละ
อืมบ่แม่นว่าชื่อแล้วนี่
ลูกชายเดียว ลูกชายเดียวแล้วก็แพงกับ
บักกิมไอ้ชื่อนี่
ซื้อกิมแหละแม่น
อืม
แต่แล้วแต่เราเอิ้นอาญา
ละ
บ้านเฮาก็คือเอิ้นบักหำ
คำน้อย
บักกิม บักกิม <laughs> บักกิมสิครับเป็นอยู่บ่บักคำ
อืม
ฮะ บักกิม
ยังผูก
แล้ว
ฮะ ก็กระดิ่งมาแล้วนะโอ้ย
ลองแล้ว
ลองไว้แล้ว
ลองแล้วลองแล้ว
ลองเลย
ลองเบิ่งก่อนมันดังบ่เนาะ
ผมโบราณเราไปส่งคืนเลยเนาะ
โอ้ยได้เฮียนแล้วลูกเนี่ยได้เข้าโรงเรียนแล้วเบา
มีทีมในเขาเฮียนบ่
เบาเบาเล่าเอ้ยลูกนี่ได้เข้าโรงเรียนแล้วบัดนี้
เบิ่งดู
ได้เฮ็ดน้ำมูแล้วบัดนี้
เออ
ขี่รถถีบโรงเรียนบ่
สิให้ประหยัดไว้เข้าโรงเรียน
ดึงออกดึงออกก่อนเสือก เสือกออกก่อน
กับเอื้อยไล่กับ
เอา
เบาจอยเบาแอนนั่นแหละ
พึ่งนะแม่
เอาอันยากอบรับ
เอากิมกิม
รับ
กิม
กิม
รับอันยา
ดึงเอาไหมกิม
รับ
ดึงออกเสือก
ดึงออกเสือกมันวิทย์นะ
เอาเอาเซ็ง เซ็งรับ
ย่อออกมาให้วิทย์ท้ายรถก่อนมันยากมันเกะกะน่ะ คุณว่าก็ได้
พอกิม เดี๋ยวแม่กิมเห็นก็โอ้
สิได้เห็นแล้วในโทรศัพท์
แต่เห็นเราก็ดีใจน้ำลูกได้
นักเรียนของเพิ่นแล้วนี่บักกิมนี่
อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเดินทาง
โดย
เวลาพอไปบ้านอะไรก็ได้อีกกันได้
เมื่อบ้านเมื่อยังก็ปันเมื่อแบบนี้นะ
เมื่อบานก็ได้
ซอยได้อยู่กันได้พอกินไว้
โดยแม่นละ
หรือเสีย เอารถคันนี้บ่ไปตามแม่บักกิม
เอาคันนี้ปัน
เจ้าสิเมื่อน้ำข่อยบ่แม่บักกิมข่อยมาหับเจ้าแล้วนี่ เนาะ
ขี่รถถีบไปเนาะ
แม่
กีก็ตีได้ตะกี้
เสือกบ่ให้ได้นี่เสือก
เอาลงมากกระพุยกะ
โดย
ข่อย
เสียงเรา
เบิ่งบักกิมเบิ่งเบิ่งเบิ่งไป
เอาได้ยับยับยับ ยับงาน
อืม
เอาลูก
เยี่ยมยาย
อันนี้บ่ให้ได้ของข่อย
<laughs> มาหาซื้อปลานำทาง
ว่าสิมาซื้อ
อยากบ่
กบ
ปลาซื้อกบ
ครับครับครับ
ซื้อกบซื้อปลา
โอ้ คักคัก
นา
หนาบ่
นะบ่ถึกใจเลยเนาะ
น้ำเจ้าซีอิ๊วน้ำได้น้ำใหม่อิ่วเป็นอิ่ว
เออ ใส่
มื้อแรงบ่ต้องนอนเด้ออิ่วน้ำอย่างเดียว
<laughs> ทดสอบบ่
เด้อบ่กิม
เดี๋ยว
มื้อแรงบ่ต้องนอนโอ้เตอโอ้ทางหน้าก็แล้วแล้ว
กระพุยขอกระพุย
บะสุกเลย
ทางสร้าง
ใหม่สระน้ำสางใหม่อะ
เอา
ที่เป็นอยู่บักกิม
ปลาแล้ว
ปานดู
มายืนให้พี่ก่อน
ปานดู
มาพี่มากิมกับพ่อมาพี่ก่อนให้ใส่พูดแน่
มันมันหยานมามามาพี่ไอ้ทายหู
อืม
แจ้งบ่หันนี่
ให้
แจ้งแจ้ง
เดี๋ยว
โอ้ปกติ
เออถ่ายหั่นแหละ
ปกติต้องยืนทางล่างรถไปยืนทางล่างรถอุ้ย
ตอนนี้เนี่ยบอกมันจะบอกเลยเนี่ย
มาพี่มา
อ่า
มาทางนี้มา
เอออย่าเข้ามาใกล้รถแน่อุ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อ่ะยังยังยัง
อ่า อ่าถ่ายผู้คนละชีตาเลย
เอา แล้วแล้ว
โอเค
ทางรถทางใดรถทีเพิ่นมามอบ
ไปเอาไปรถ
มามาค่อยๆมานี่
ให้
อ่าแนวมากิมหนึ่งอ่ะคือบ่เห็นรถเจ้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองครับเฮ้ยมือกล้อง
แล้วละ
แล้วบอกกินเอ้ย
มาอย่าชุกรถถีบไหมมา
นี่เห็นเห็นลูกชายเจ้าอันนั้นเอารถถีบ
มาคุยดองกับพูยมา
เอาเอาเอาพ่อจีเอารถถีบพ่อหรือพ่อจะเอาขนาด
บ่เอาทาง
ห้าสิเอากับพุยอ่ะสุก
ถีบเลยกิม
กิม
สุกสุกห้าคุยเดินคุย
ถีบเลยถีบเลย
ถีบเป็นอยู่บ่กิม
สิบสุก
จับเอาซะ
ซื้อมาเลย
สุกสุกสุกก็มา
สุกเอา
สุกอาลุง
โอ้
เฮา
โอ้ใช่ในบ้านนี่
ยอ่ะ
มาเต้สั่งทีม
เอาแล้ว เขาจะให้อันนี้
เออ
ได้รถมาจะให้
ดีใจแฮง ดีใจแฮงมันมันให้
ให้
ให้แล้วนี่
โอ้มอนหน่อยว่าให้บ้านนี่
<laughs> เออ หายหรืออายเดียวนี่
เอาไปทำไง
หายหรืออาย
หายดีใจหลายแล้ว
ใจเนาะ
สิได้จักมือเด้ มาหลายคน
แล้วน้องเนาะจัดให้ จัดให้บอก
อ่าที่แรกเพิ่นว่าให้ซื้อแบบมันมีบ่อนนั่งเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ารถนี่มันบ่มีแล้วอะเนาะ บ่มีดอกบ่อนนั่งเด็กน้อยเนาะ อยู่ลาวเรามันบ่มีแล้วว่ามันหายาก มีแต่รถ อ่าถีบรถปั่นเด็กน้อยน่ะมีแล้วว่าแบบ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ อ่าว่าบ่เป็นหยังว่าซั่น เนาะ หมออายบ่บักกิมอายบ่
อายแล้วได้ของใหม่
คือกันกับพอ
เอ
อายแล้ว
และอายดีใจพอ
อ
อืม
พอบ่มีเงินซื้อให้ลูกเด้
เออภูมิใจแล้ววันนี้ได้ให้ลูกเนาะ
โดย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ มาดูเป็นนี้ เอานี่เลยเนาะพาลูกอัน
เขาเฮียน
ไปเที่ยว
โดย
ซ่อนกันไป
ไปเที่ยว <laughs> ไปเฮียนนั่นแหละ
โรงเรียนอยู่ไหนน่ะ
อยู่พุ่น อยู่ทาง บ้านท่านพระสุด
โรงเรียนนั่น หลังที่เฮาเห็นน่ะบ่จัก
โดยมันสิอยู่
โรงเรียนบ่มีนายครูน่ะบ่จัก
มันสิมีอยู่ทางนี้มีเลย
อ่า
มายามมาเดี๋ยวไปได้เพิ่นสิถ่ายรูปมา
เออ
มาเลยแม่นางพิน
มานั่งขึ้น
พิน
เอาเอา
ผู้นี้แห้งอายผู้นี้หัวยิ้ม
อ่า
ยิ้มไม่ได้เพิ่นเลย
เดี๋ยวไปนะ
พิน
มาเอามา เดี๋ยวไปนะจะถ่ายแล้วเอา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 ลุงเบาเรา เพื่อนเพิ่นมาถ่าย
ผู้ใหญ่ใจดีกับคนเก่าหั่นล่ะ
โดย
จำได้ติชื่อในใดคนเก่า
จำได้
ชื่อในใด
ขอบคุณขอบใจเพิ่น ให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวย พี่โออยู่
โดย
โอ้มันจำได้
ออสเตรเลีย
จื้อดีเนาะโอ้
เออ กับ
ความความจำเราดี
บ่าวลาวพาเพลินกับเอื้อยไล่ผู้ใหญ่ใจดีเฮา
จำเราดีเลย
และก็กับบ่าวจอยผู้ใหญ่ใจดีกับ้
โอ
บ่าวแอนั่นแหละ
โดยโดย
เบิดสุขุสุคนกับบ่าวลาว ผู้นำหน้าพาทาง
อ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่
อ่า
สาธุให้เราอยู่ดีมีแห้งบ่าวลาวกับเอื้อยไล่กับเบิดสุขุสุคนนั่นแหละ
โอ้
มันยืนมันยืนเราก็สุขภาพเข้มแข็งพี่โออยู่ ออ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับผม
<laughs>
เดี๋ยวก็คล่องเองล่ะ
เออ
เนาะ
ตอนนี้ยังคัดคัดเขินเขินๆเนาะขาดขาดเขิน
แม่น
ดีใจเนาะ
ดีใจหลาย
แต่บางคนนี่ลืมได้ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้เนาะ
สิได้ลูกสิได้ทำเฮียนและบัด
ลืมลืม
อันนี้โอ้บ่มีลืมเลย
ว่า เขาสิได้ซ้อนกันไปจักคนนี่
สองคนกับน้องนี่แหละ
โอ้เอาผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
โดยเอา
นางอันนี้บ่ทันได้เอาไป
ยังพันแล้ว
ยังน้อยเนาะ
ยังน้อยเนาะ
เอาเอาคนนี้กับคนนี้แหละ
โอ้ซ้อนกันไป
สอนกันไป
บักกิมสิ ที่เป็นอยู่บ่หำ
เคยเคยขี่อยู่
ทันพัน
เคยอยู่เนาะ
โดย
มุนอายมันลงอีก
เออมันสูงก็เฮาก็ปรับอานมันลง
นี่แหละ
อ่านจะลง
แม่นมีกระแจอยู่ที่ ยืมพี่ยืมน้องนี่ก็มีอยู่ดอก
ขี่ได้เยอะบัดละสิปรับลงเนาะ
โดย
เอาน้ำในมาให้เพิ่นเยียบเยียเนี่ย
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กระตุกน้ำ เอากระตุกน้ำมาให้เพิ่น
โอ้หาน้ำให้กินนี่พี่น้อง
มา
<laughs> โอ้บ่ธรรมดาไอ้ส่วนเฮานี่
พอกินนี่
พอบักกิมพอบักกิม
กินที่ธรรมชาตินั่นแหละบ่าวเอ้ย
พอบักกิมนี่บ่ธรรมดา
ธรรมดา
น้ำซื้อมาให้น่ะเบิดแล้วบ่
น้ำโดยเบิดนะ
น้ำแพ็คหันไหน
โดย
โอ
น้ำ
นี่มันจะซื้อน้ำทางมันมาให้
้
เพิ่นซื้อน้ำถังมาให้
น้ำถังเนาะบัดนี้เนาะ
น้ำสะอาดคือกัน
ดีแหละซื้อน้ำทาง
แม่นสะอาดคือกัน
ซื้อน้ำแทงมันจะได้กินโดน
มันก็สะอาดคือกันไอ้นี่ เป็นไรอันนี้ฮะ ซื้อทุกหาพันได้กินเท่าในมือ
โดยลายมือ
อ่า
สี่ห้ามือ
อาราซื้อแพ็คหนึ่งโลกินมื้อเดียวเกือบเบิด
อื
โอ้ได้รถแล้วก็ดีใจนะเพิ่นเนาะ
ม
แมน
ได้ทั้งน้ำสร้างบาดนี้
ได้ทั้งน้ำสางได้ทั้งรถ
โอ
ยังยังยัง
้
มันก็สิถึงอยู่ดอก
จังนั้นก็เฮือนตามมาอีก
รถถีบก็ได้แล้วยังแต่บ่ได้แม่บ่กิมบัดนี้
ยังบ่ได้แม่กิม
อ้าวบาดนี่
ขาดแม่บักกิม
ยังขาดแม่
ยังสิเว้า
ถ้าได้แม่บักกิม
กิม
กับเว้าแล้ว
มาได้ครบเลยเนาะ
เออโดยครบเลย
ใจเย็น
ให้ทางง่ายก่อน
แม่นใจเย็นแม่บักกิมน่ะได้ก็ได้อยู่แล้วล่ะ
โดยยังคาเวียกหลาย
แม่บักกิมบ่เอาผัวใหม่ปาดอก มื้อเช้านี่แม่บักกิมก็โทรมาอยู่
โดย โทรมาอยู่บ่เบา
โทรมาอยู่
เอาแหละ
แต่ว่า
เป้ยโลบาด
อ่าบ่ได้รับสายเพิ่น
เออโดย
เห็นแต่เบอร์โทรมา หั้นนะสงสัยเพิ่นสิโทรมาถามข่าวหั้นแหละ
โทรมาถามมาแล้ว
โดย
ไปมือใดบ่ทัก
ว่าเป็นแนวใดสิไปมื้อใดบ่หรือว่าจั่งใด
ยังบ่ว่าง
แม่นมันก็ยังบ่ว่างแหละคือช่วงนี้
ช่วงนี้ก็
โดย
เวียกหลายเด้เพราะว่า
โดยยังบ่ว่าง
YouTube เพิ่นเข้ามาคุมื้อเพิ่นยังมีเวียกอยู่ว่างเวียกพู้นแหล้วจั่งไป
โดย เพิ่นก็อยู่ในน้ำฮอดค่ำ ก็ไปบ่ได้
แม่นแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นแหละ
โดย
ไอ้ไอ้นี่เนาะแม่
แต่ข้อยก็ได้ยินคร่าวๆทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่า ถ้าเมียเจ้าอยากมาก็ให้มาตอนนี้เพิ่นว่า
โดย
ถ้าว่าเฮ็ดเรือนแล้วเพิ่นบ่ให้มาเด้เพิ่นว่า
โดยแม่นแม่นแหละ
<laughs>
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเรือนให้เจ้ากับอ่าเมียเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้หลานน้อยเดะ
โดยแม่นแหละ
อ่าอันนี้นะ
เอ่อ
โดยเฮ็ดให้ลูกนั่นแหละ ลูกน้อยวันอยู่วันเช้า
แม่นแหละเพิ่นสงสารเด็กน้อยเพราะว่าเพิ่นยังสิเติบโต
อืม
โดย
อนาคตของเพิ่น
อันนี้ก็ อันนี้ก็เพิ่นสงสารลูกบ่ได้เรียนนั่นแหละรถ
เออ
คือว่าบ่าวลาวซื้อมาให้นี่
แม่นแหละ
ก็ไปไล่เพิ่น
เราก็ หาโอกาสหั้นแหละหาโอกาสหาเวลา
โดย
เนาะ
แมน
ไป หาเขา อืม
ไอ้เด็กกันว่า
เพราะว่าทางผู้ใหญ่ก็เว้ามาแบบนี้แหละมันก็ มันบ่อยากคักได้เนาะเราผู้ฟังมันก็บ่อยากคักเดะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่เป็นหยังดอกผัวเมียเขาเดี๋ยวเขาก็กลับคืนหากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
อืม
อ่าขอบใจกัน
ขอเพียงเขาฮักแพงกันเข้าใจกันแค่นั้นแหละ
อยากมาอยากให้มาพร้อมหน้าพร้อมตาคือเว้าเล่าเว้าอันแหละ
แม่น
มันเป็นไปได้ อันนั้นแหละก็
แม่น
เดี๋ยวถ่ายมาตอนนี้และคันมาก็ดี
เพิ่นอยากให้มาก่อน
ยังมาก่อน
เพิ่นอยากให้มาก่อนเฮ็ดเรือนเพิ่นว่า
โดย
เจ้าก็ต้องฟ้าวเร่งรีบได้บัดนี้นะพออุ้มก็อุ้มมาแล้วได้บัดนี้
บ่ปานนั้นดอก
แต่ว่าก็เว้ากับพ่อแล้วแม่นบ่
<laughs> เออ
ก็เว้ากับพ่อ
สวนสวนสวน สวนนี่บ่ เออเฮาก็บอกพออยู่ได้เพิ่นมามอบ
เนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
คือว่าบ่าวลาวมอบเงินวานนี่เฮาก็บอกพออยู่
อืม
เฮาไปบอกเพิ่นก่อนเพิ่นก่อน
เพิ่นว่าแนวใดซะได้เว้าเรื่องแม่บักกิมอยู่บ่
ว่า
เพิ่นบ่ได้ถามบ่ว่าสิเอาแนวใด
เพิ่นถามแหละว่าสิเอาแนวใดเราก็ค่าบ่เว้า
อืม
ค่าบ่เว้าพอค่าบ่เว้า
คุยกันคุยคุยโทรศัพท์แบบนี้นะ
แม่นก็ได้คือกัน
ทางมันยากเด้
โดยทางยาก
เอาก็โทรคุยกัน
คนเศร้าคนก็
โอ้คุยกันก่อน
คันมันแห้งขี้ดินเนาะเอ้ยเนาะเนาะอ้ายเนาะขี้ดินยังบ่แห้ง
อุ้ยทางแห่งยาก
ทางยากฝนตก
พอจะได้มีไอ้โทรศัพท์อยู่บ่แล้วเล่นโทรศัพท์อยู่บ่
เราบ่เคยเล่นโทรศัพท์
อ๋อไว้เล่นโทรศัพท์
นอกจากซื้อโทรศัพท์เครื่อง
อืมๆๆ
มีแต่ลุงนั่นแหละเล่นโทรศัพท์อ้ายเรานี่
เป็นอ้ายบ่
โดยเราไปไหนไปขายเครื่องตลาดน้อยเราก็ไปก็มาแล้วบัดนี้
อื
ฮะ
ม
<coughs>
โอเคเนาะ
ก็ตามนั่นแหละเนาะบางทีเราจะไปตักน้ำตักในเขาบ่จัก
น้ำเบิดเนาะ
อย่าน้ำเบิดหั้นนะ
ควรเพิ่น
อ่าก็สิให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกซอย
แม่น
อ่าทีมงานเจาะน้ำหั้นแหละ เขามาจักคนน่ะ พอบ่กิมพวกเจาะน้ำน่ะ
เจ้าหน้าประมาณสาม
คือมีแต่วัยรุ่นแท้
มีสามคน
โอ้ทีมงานวัยรุ่นบ่เดียวนี้
มีผู้เฒ่าแน่
เออ อันนี้คือผู้ใหญ่กว่าหมู่บ่น่ะ
โดย
เออ ทีมงานวัยรุ่น
เพิ่น
สายจวด
<laughs>
<laughs>
เพิ่นก็บ่ได้พักบ่ได้เซา
อื
แต่ว่าเพิ่นนั่นแหละจ่ายให้บ่าวแสนเรา
ม โอ้โอ้โอ้ <coughs> เขาพากินข้าวกินน้ำอยู่นี่บ่นี่
โดยกินแล้วกินในนี้
โอ
เพิ่น้มากินในนี้
โอ้โอ้ โอเคโอเค
ในข้างรถ
แต่ก็ดีใจนำเด้อก็ดีใจนำหั้นแหละน้ำก็ได้รถก็ได้
แม่นทัด
กระปุ้ย
น้ำก็ได้
ก็ได้
ก็ได้
รถก็ได้กระปุ้ยก็ได้
เพื่อนเนาะ
อืมเพื่อนก็สิมี
เรือนก็สิมีเพิ่น
อืม
มีแต่
ก็บอกงบอยู่บ่าวแสนเพิ่นบอกว่าเงินซื้อเครื่องของอุปกรณ์เรือนนี่ก็มีแล้วจำนวนแปด แปดล้านหรือเก้าล้านสิบล้านประมาณ
โดยโดย
ประมาณแปดนี่แหละข้อยก็บ่อยากจื่อปานใด
โดย
แล้วก็ค่าสร้างเพิ่นก็บอกสามหมื่น
โดย โดย
อืม
เอ่ออยากได้น้ำสร้างก่อนพอได้ใช้พอได้อยากได้น้ำใช้ก่อนเฮ็ดเรือนพอได้
อ๋อ
อืม
ใช้พอได้แก้
โดยโดย
อยากได้น้ำสร้างน้ำใช้
โดย
อ๋อ จุดประสงค์เจ้าก็อยากได้น้ำใช้คือกัน
คือกันโดย
อ๋อ มันยากเนาะ
โดยยากน้ำใช้
แม่น <coughs> อ่าก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ
เออ
จั่งใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้ออ่าสู้ๆเรื่องเมียแม่บักกิมก็บ่ต้องคิดหยังหลายดอกฮอดมื้อฮอดยามฮอดเวลาเฮาฮักสิได้มาอยู่บ่ได้มาพ้อกันคือเก่าหั้นแหละเนาะ
แม่นมาเถิดบังไพ่นั่น
แต่เฮาก็ต้อง พยายามได้หาเวลาได้เนาะ
โดยโดย
เพราะมันบ่ยากดอกจังได๋เขาเจาะน้ำแล้วก็บ่มีหยังดอก
โดย
ก็เพิ่นเฮือนก็คันว่ามื้อใดพอลมมันตกเขาก็เฮ็ดบ่ได้ดอก พวกสร้างก็ดี
โดย
อืม ก็ตามนั่นแหละอ่ะสุดท้ายก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
เนาะ
เอฟ ซี แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีเนาะ
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยอ้าวสำบายดีสำบายดีพ่อกิม
อ่าสบายดี
สวัสดีพ่อกิม
โดยโดยสบายดีอีนางบักหำสบายดี
เออ
สบายดีเอาอยู่ดีมีแฮง
เอ้ยสบายดีสบายดีเนาะ อ่ะ อ่ะขอไมค์คืนบัดนี้
ไม่คือ
ว่าน่าจะอยู่นี่เนาะ
จักสิ
โอเคโอเคเดี๋ยวสิไปส่องมึง น้ำจักเล็กจักน้อยก่อนเนาะ ก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบคุณขอบคุณทาง เอ่อ พี่โอเนาะผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละเดี๋ยวให้บ่าวลาวพาเพลินเนาะ เป็นสื่อ เป็นสื่อให้แล้วก็เป็นสะพานบุญให้เนาะก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็งพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะเฮ็ดหยังทำหยังให้เจริญเจริญเด้อนั่นหน้าที่การงานพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนว่าเรื่อง แม่บักกิมกะ อันนี้มันก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะตามเวลา เนาะ